ครับคลิปนี้เดี๋ยวลุงจงก็สิพามาเปลี่ยนเอ่อตัวมิเตอร์น้ำนะครับเนาะ เพราะว่าตัวเก่ามันเสียครับ ลุงจงก็เพิ่งเปลี่ยนไปได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับแต่ว่าตัวเลขมันบ่ขยับก็เลยต้องไปซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนครับ ก่อนสิเปลี่ยนเราก็ต้องแจ้งทางอ่า กรมทรัพย์เนาะประมาณนี้แหละครับให้ทางเสมียนเพิ่นแจ้งไปแล้ว ลุงจงก็สิได้ทำการเปลี่ยนเนาะ ซื้ออุปกรณ์มาแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลยว่าลุงจงสิทำการเปลี่ยนเป็นแบบใดไปกันเลยครับ
ครับลุงจงก็ถอดออกมาแล้วเนาะครับถอดออกมาแล้ว แล้วก็ตัวไม้อะไรมีแล้วเดี๋ยวลุงจงเอาตัวไม้มามาเปลี่ยนเลย นี่ครับตัวไม้ซื้อมาแล้ว แกะกล่องมาใหม่ๆหมาดๆเลย อ่าสติกเกอร์ยังไอกระดาษใบรับประกันยังไม่ทันได้เอาออก ของไม้ครับฝาปิดกะยังคาอยู่ เดี๋ยวลูกจะลุงเดี๋ยวลุงจงเอาตัวนี่ใส่ เปลี่ยนเป็นลูกยางใหม่เพราะว่าลูกยางเก่ามันสึกแล้วแต่ว่าตัวไอ้นี่ใส่ใส่อันเก่า ใส่อันเก่าเนาะมันเป็นทองเหลืองบ่เป็นหยังอ่ามันยังดีอยู่สภาพยังดีอยู่เดี๋ยวลุงจงประกอบเลยครับ
ปล่อยเครื่องฮะแต่กระดันเข้าแบบฟ้าเหลืองนั่นแหละ ตีขีดตัวนั้นมาใส่พร้อมเนาะ เอาเรื่องอันนี้ เอา
เอาเดียว เอาเดียว
อ๋อ ไม่ได้กดตาม แรงอะไรไม่หรอก
กินลูก
ผมบอกจะหมุน
มันบ่หมุนมันไอ้ตัวเลขมันบ่หมุน ใส่ไปเหรียญหนึ่งหัวแต่เป็นยี่สิบคิวหนึ่งยี่สิบสามคิวหนึ่ง
อ๋อมันไหลซ่าเนาะ
ไหลซ่ามันก็ต้องขึ้น ได้ไปเปิดดู ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวก็สิเปิดเทสลองเบิ่งครับ อ้าวเดินเครื่องเป็นที่เรียบร้อยครับลองเปิดเทสลองเบิ่งแล้วนะ อ่าเดินปกติแล้วครับ น้ำก็ออกปกติโอเค เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งงานเนาะตามนี้ครับ โอ้ โอเคเรียบร้อย ครับลุงจงก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจลุงจงกับป้าเสริมนะครับเนาะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าลุงจงสิเอางานเอาอ่าอิหยังมาฝากเพื่อนๆเนาะประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ